มาพบกับน้องทรัพย์มงคลเหมือนเดิมนะคะ ที่เก่าเวลานี้ คุณตาก็เอาทรัพย์มงคลมาผูกที่เก่าเหมือนเดิมนะคะ มงคลทำไมอย่างนั้นล่ะลูกนะทำไมหันดากให้ยายอ่ะ อันนี้เร็วมงคลหันมาทางนี้ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีและแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ เราก็มาอยู่กับน้องทรัพย์มงคลเหมือนเดิมนะคะ คุณตาก็ไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ คุณยายก็คอยโยนหญ้าให้ทรัพย์มงคล มงคล แดดก็ออกจ้าเหมือนเดิมนะตอนนี้ แต่บริเวณน้องแดดไม่ออกเหมือนเดิม เพราะอยู่ในร่มมีต้นไม้ ปกคลุมบริเวณที่เอาทรัพย์มงคลมาผูกไว้น้องก็เล่นตามภาษาของน้อง เอาดินทำอะไรมงคลนะ เอาดินอาบแล้วฟรูใส่หลังแล้ว เล่น เล่นละ นะ เอาดินอาบหลังแล้ว ฟรูเอ้ยเล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นดินแล้ว ของคนเนี่ย เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา คนหวัดดีพี่ๆและแม่ FC ทุกๆคนก่อนเร็ว หวัดดีสวยๆก่อนเร็ว มงคล หวัดดีเร็ว หวัดดีสวยๆก่อนเร็ว เร็ว หวัดดีสวยๆหวัดดีครับเสียงด้วยครับ ขอเสียงหวานๆก่อนเร็ว หวัดดีครับสวยๆสวยๆก่อน สวยๆเร็วสวยๆสวยสวยเร็วสวยเร็ว เร็วสวยก่อนยายเอาให้ได้อ๋อสวัสดีครับโอ้ ฝากติดตามน้องทรัพย์มงคลช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะครับ วันนี้ก็กินสับปะรดเหมือนเดิม ไม่ได้กินมะม่วงหวานๆอีกแล้วคุณตารีบไปทำงาน เลยไม่ได้พาน้องเดินเล่นเลยคุณตารีบไปทำงาน ไม่ได้เข้าสวนมะม่วง ขอบคุณ มงคลหวัดดีผู้ใหญ่ใจดีอีกเร็ว หวัดดีผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งเร็วไปเร็วเร็วสวยๆเร็วมงคล หวัดดีสวยๆก่อนเร็ว เร็วหวัดดีสวยๆหวัดดีเสียงด้วย ตอนเช้าพบกับน้องแค่นี้นะคะ ตอนบ่ายพบน้องใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ น้องทรัพย์มงคล ช่องตาอวยทรัพย์มงคลด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งเร็วขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับ ครับ ครับครับครับไม่ได้กินมะม่วงเลยไม่มีเสียงหวานขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามกันมา ฝากติดตามกันใหม่ช่วงบ่ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ